ถ้าแม่ก่อนเอาเล่ากาสรุปรัฐบาลไทยเพิ่นก่อนก็ได้แม่
จ้า เออ
อ่ะตัวเลขของแม่
เอาเว้าอัน
ชุดนี้บ่ครับ
รัฐบาลฝาก เอฟ ซี สักก่อนก็ได้
แม่นชุดนี้บ่
เดี๋ยวเปิดเปิดหมู่เพิ่นก็เนาะ
ให้คุณแม่สำรวจก่อนนะครับ
สิบหก
เพราะว่ามันนี่ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับก็ถือว่าเป็นสรุปโค้งสุดท้าย
เออโอ้ แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นอยู่
ค่ะ
สรุปให้เพิ่นบอก
ครับ
สรุปให้เพิ่นเลยจ้ะแม่
เอาซั่น
อันนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับเพราะว่าตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับงวดที่ผ่านมาก็โชคดีนะครับ
จ้ะ
สำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ไปแคปหน้าจอนะครับเพราะว่าแม่น้อยเพิ่นตัวเน้นกับให้แค่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
สี่ชุดนะครับหนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สอง แปด สี่ ศูนย์นะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับสามเก้าเก้าเก้าและศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางสามตัวสี่เก้าเก้าและแปดสามสามนะครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยด้วยครับเดือนสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับสำหรับตำลาวพรุ่งนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าไทยกับลาวออกของกันด้วยอย่างอื่น <laughs> ในวันศุกร์นะครับ
เสียดาย เสียหัวเราเสียดายเลย
ครับ
เสียดายบัดติ
นี่เด้ นี่เด้มื้อนั้นเนาะวงอยู่เด้ล่ะ
เมื่อวาน เล่าเล่าออกแม่นบ่แม่โอ้ห้าแปด
ลาว ให้ห้าแปดมาออกเป็นห้ามีแต่ตกกลับ
เนาะ
ครับ
เนี่ยแต่ว่าวงไว้อยู่เด้
เจ๊ตังกะมาอยู่บ่เจอแม่นะคะมาอยู่สองรอบพุ่นละ
เออ
มามือ
เห็นที่ประตูแม่กาเจ
เออ
มาดามก็ที่ประตู
นี่เด้มื้อนั้นก็ได้ก็วงไว้ให้สองสามมาออกสามสอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แมน
สองมือเลยเนาะแม่เนาะ
นี่หยัง แต่ว่าออกแต่ตกกลับ
กะกะบ่เป็นหยังดอกพูดถึงตกกลับกะ
ก็วงให้เพิ่นอยู่ดอกหว่า
ดี ดีก็มันบ่ออกได้ล่ะเนาะเฮาก็ต้องฉลาดซื้อเอาพี่น้อง
เนาะ แต่ว่า เออหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่เนาะเพิ่นกลับสี่ห้าคู่นี่ก็ได้อยู่
ค่ะ เอาเบอร์เอาเบอร์โทรแม่น้อยลงให้นำแหน่เธอ
แต่ว่า
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามเธอเฮาบ่ได้มาก็ให้เขาอันนี้เล่าเลยเขียนเบอร์โทรซะก่อน เอาเบอร์โทรให้ เอฟ ซี นำแม่เพราะว่า
ลาวพอดีแม่เขียนไว้เนาะซั่นน่ะมื้อเช้า
แม่เขียนไว้แล้วบ่
เช็ดไปแล้วมันบอก
เออ
แม่ต้องเฮ็ดไว้เลยเด้อคันเลขออกเธอมามันบ่ตรงกันนะแม่จ้ะ
เขียนแล้ว แม่นอยู่
เพราะว่าบางเทื่อหนูมาแล้วบ่เจอแม่เนาะ
เออ นี่เด้เขียนแล้วแม่เขียนแล้ว
ครับ
เอาบ่
เอาครับแม่เอา
เอาลาวเนาะนี่เด้
บอก เอฟ ซี ฟังนะแม่เด่นตัวใดแน่
เอาเด้อ เด้อ
เดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่ง
เก้าหก แปดศูนย์หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองเก้าเก้าหนึ่งสิบแปด
ครับ
เล่นเก้ากับหก
เด่นเก้า
สาม สามตัวศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดสี่
เด่นเก้ากับหกนะแม่เนาะ
จ้า
เลขเด่นนะครับ
อืมอันนี้เรียกได้อยู่บอกลืม
เก้า
เอาอันนี้ก่อนน้ำเช็ดค่ะเด้ ลาถ่ายคลิปมันก็บ่เห็นแล้วเจ๊ตังมันได้ถ่ายคลิปอยู่
<laughs>
หาแนวสอนกลมันน่ะแม่ เดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะ
เออเขียน
เป็นตัวเลขแนวทาง ของแม่น้อย
แม่หน่อย พาไปตำลาวอีกนะครับในวันศุกร์นะครับ
สองงวดติดกันอยู่แต่ว่าออกแต่ตัวกลับ
จักงวดแล้วก็แม่ อืมสองงวดติดเนาะ
เรียนงวดสองงวด แต่ว่าก็วงไว้อยู่
ค่ะ
เข้าตัววงให้อยู่
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เอาเบอร์โทรแม่ให้
วงสองสามมาออกสามสอง
เอฟ ซี นำถ้าเทื่อเฮามาบ่นี่ก็ให้เพิ่นโทรถามเอา เพราะว่าเฮามาบางเทื่อก็บ่เจอแม่นะคะ
อืม
เอฟ ซี แม่เพิ่นก็มีธุระ
ในวันศุกร์ที่
แม่ก็ส่งเข้ากลุ่มให้เพิ่นอยู่ดอก
บางเทื่อ จ้ะบางเทื่อเวลาเฮาไปเฮาผันไหลไหลไหลไปจังซี่นะ
เออ เออ เออ
บัดวนกลับมาผัดค่ำแล้วบางเทื่อ
แม่นอยู่
เฮาก็บ่อยากรบกวนยามค่ำมืดเนาะพี่น้องเนาะ
เออมื้อเจ้ามาหาไปส่งสการ
ค่ะ งวดสองสองงวดติดเนาะเราเนาะแม่เนาะ
นึก
จ้า
นึกว่าแม่ไปทำบุญก็มาดามนึกว่ามาดามมันจะไปทำบุญใช่ไหมครับไปแก้บน
เออ มาดามเพิ่นไปที่แรกก็ไปภูน้อยบัดทีนี้ก็ไปพูนทางร้อยเอ็ด
อื
ครับ
ม
ไปกับหมวดไอ้ลังน่ะไปเฮ็ดอิหยังก็โรงทานนำ
แต่ไหนพ่อแม่ในพิตา
บ่
ไปเฮ็ดโรงทานนำไปอยู่
เจรั่งก็ไปติ อืม
ชุดนี้ว่าแม่
เออ
วันที่สิบหก
เจรั่งเพิ่นปล่อยเลขอยู่บ่คุมื้อนี้
เลาบ่ปล่อยดอกติ
บ่ได้เฮ็ดเนาะเราบ่ได้เฮ็ดเลข
หนึ่งเจ็ดชุดนะแม่เนาะ
ผู้เทื่อเราเฮ็ดอยู่หวะ
เออ
วงกลมให้ห้าชุดนะครับจะมีเก้าหกหกเจ็ดสองเก้าแปดศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวกันมีสองชุดนะครับศูนย์เจ็ดกับเก้าหนึ่งนะครับ
จ้า
สำหรับแนวทางสามตัวไม่น้อยให้สองชุดนะครับศูนย์เก้าหกและแปด เจ็ดสี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องนะคะก็เดี๋ยวให้แอดมินเพิ่นเขียนตัวเลขเพิ่มเติมให้อีกสักก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยโชว์อีกครั้งหนึ่งเนาะ
หนึ่งช่องเจ็ดชุด
เออ ก็ก็วงให้เพิ่นอยู่ดอกซุมออกตัวกลับก็ได้
ค่ะ เบอร์โทรแม่อยู่ไสจำได้อยู่บ่เขียนไว้อยู่ไสละเบอร์โทรเอามาแม่
ส่วน ส่วนมากเพิ่นอยากซื้อแต่ตัววงเดะ เอฟ ซี
อืม
กลับพร้อมพู้นแหล้ว
แม่เอาเบอร์โทรมาให้บุญธรรมเขียนให้แหน่
อยู่ไสน้อบัดนี้ อยู่หัวใดบุ
คือบ่เขียนใส่สมุดไว้ เนาะ
แม่ได้เขียนใส่หัวนี้ไว้บ่น้อ
เพราะว่าเทื่ออันนี้ก็มันจั่งสิได้โทรตามถามถูกนะพี่น้อง
เบิ่งก่อนเด้อ มีบ่น้อ เออ
ไม่เข้าทั้งสองงวดนะครับแต่เข้าตัวกลับเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับไม่เข้าตัวกลับนะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับวงกลมสีแดงนะครับจะมีเก้าหกหกเจ็ดสองเก้าแปดศูนย์และหนึ่งแปดนะครับ
แต่ว่าก็ ก็เข้าตัววงอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวกลับเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตัวการห้ามตัดทิ้งนะครับจะมีศูนย์เจ็ดและเก้าหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับแม่น้อยให้มานะครับศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดสี่นะครับ อันนี้ตำลาวด้วยครับอย่าจะสับสนนะครับตำลาวพรุ่งนี้นะครับ ในวันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
อืมเขียนเบอร์โทรให้นะ จะให้เราถือ
เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรของแม่น้อยให้นะครับ เบอร์ยังบอกมาเลยเกะ
เขียนเบอร์ซะก่อน เขียนชื่อแม่น้อยพร้อมทั้งเทิงศูนย์แปดเก้า
บอก
นี่เขียนไว้หัวใดลืม
ศูนย์แปดเก้า แปดสี่สอง
เขียน
แปดห้าสองสอง
อืม
เพื่อเจตังบ่ได้มา เอฟ ซี กะโทรถามคุณแม่เลยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่บอกว่าตัวเลขของแม่ก็คือเขามาสองงวดติดแล้วนะคะตำลาวเฮาก็ย้าน
เออ
เอฟ ซี พลาดเนาะ
จ้า
เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่าเบอร์อีหยังจังซี่นะ
แต่ว่าก็ เฮ็ดวงไว้อยู่ดอกเข้าตัววงส่วนอยู่
ค่ะอ่ะเอาทั้งไทยแล้วก็ทั้งลาวเด้อพี่น้องนะคะ
สองสามก็วง ห้าแปดก็วง
อ่ะแม่โชว์ให้หนูอีกรอบนึงอันนี้อ่ะโชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาเบอร์โทรโชว์อีกทีนึงอ่ะพี่น้องแคปหน้าจออีกครั้งนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะตำลาวของแม่น้อยนะคะวันนี้เนาะใครเข้ามาก็แคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันนี้ให้เบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่งเดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเด้อแม่เด้อเดี๋ยวเราขยายกล่องก่อนเอากลับกล้องบ่ได้บ้านนี่อืม
ตำลาวด้วยครับได้ยาซับสดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากโทรหาคุณแม่น้อยด้วยว่าอยากร่วมทำบุญนะครับกับแคปหน้าจอไว้นะครับเบอร์โทรของคุณแม่น้อยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง แปด ห้า สอง สอง นะครับ
โอเคอ่ะแม่เอาจังเงิน
เดี๋ยวจะสรุปแนวทางรัฐบาลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้ะ เออเขียนไว้ให้แน่จั่งซั้น เขียนไว้จักแม่นหัวใดเขียนไว้อยู่
อ่ะเบอร์โทรเด้อพี่น้องพับแม่พับพับคือเมื่อกี้ไหมโมแมนเออพับเออนั่นแหละ
เออ ครับมันปิดอยู่
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แมน อ่ะ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมนะคะ
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรของแม่น้อยนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะศูนย์แปดเก้าแปดสี่สองแปดห้าสองสอง
แม่น้อยก็วงกลมให้ สี่ชุดนะครับหนึ่ง เจ็ดเก้า ห้าสองแปด สี่ศูนย์ นะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับสามเก้าเก้าเก้า และ ศูนย์หนึ่งนะครับ
ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สองแปดห้าสองสองนะคะเป็นแนวทางนะคะ
สามตัว สี่เก้าเก้า และแปดสามสามนะครับ
ใครที่อยากจะได้นะคะตัวเลขนะคะของแม่น้อยก็สามารถ
นี่เป็นขนมไทยของคุณแม่น้อยนะครับ
โทรหาแม่น้อยได้เลยนะคะบางทีก็เจ๊ตังไม่ได้มาเนาะเอฟซีอาจจะโทรติดตามตัวเลขหรือว่าสายบุญกับแม่น้อยได้นะคะแม่ขอบคุณหลายๆจ้
ของตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณไลค์ขอบคุณแชร์นะครับขอบคุณการติดตามนะครับ ใจ
จ้
า
เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้
าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีมีโชคลาภด้วยนะครับและขอให้สมๆมากๆนะครับ
เออ เพิ่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ